ดีครับทุกคนใช่นะ คือไม่เข้าใจอย่างนะใช่ผมไม่จริงๆก็เข้าใจแหละ แป๊บหนึ่งมันรู้สึกมันไม่ธรรมชาติ มันต้องอยู่ในบ้านมันถึงจะธรรมชาตินี่ก็ในบ้านแหละแต่แบบว่ามันไม่ธรรมชาติเราต้องธรรมชาติกัน โอเค มันดีครับทุกคนใช่นั่นธรรมชาติกว่าเยอะเลยใช่นะคือ ผมกูโมโหอ่ะเพราะว่ากูอยากจามแต่กูจามไม่ออก ใช่ เรือสำเภาช่วยกูด้วยคือ ผมจามไม่ออกใช่ ปิดหน้าต่าง แล้วเวลาจามไม่ออกเลย ทำไมมึงถึงอยากจามแต่มึงจามไม่ออก ฮะ ทำไมมึงถึงอยากจามแต่มึงจามไม่ออก มันสุดยอดไปเลยดูรูของคนนั่นสิ ว้าวสุดยอดไปเลยมึงจะเอาซูมใช่มึงจะเอาแต่ซูมใช่ไหมเนี่ยมึงจะไม่พูดถึงคอนเทนต์มึงใช่ไหม เอาใหม่ ทำไมกูจามไม่ออก ทั้งที่กูมองพระอาทิตย์จนตากูจะบอดอยู่แล้ว ทุกครั้งมันจะช่วยให้กูจามออก แต่มึงจามไม่ออก กูโมโหมากใช่กูไม่โมโหหรอกแต่กูพูดว่ากูโมโหมากไปแค่นั้นเอง ใช่สุดยอดไปเลย สวัสดีครับทุกคน